สมแล้วก็เป็นหน่วยที่ผมฝึกมา ภารกิจนี้มันเสี่ยง
เสียง
ใครไม่ไหวถอยไป ผมกลับไปนะพี่
แลนสไลด์
อยู่ไหมครับ
เออ
ไม่มีแล้วตรงนี้
ข้าวค่ะข้าว น้ำค่ะน้ำ
ต่อไป ไม่เกินสิบห้าไม่เกินสิบห้าหนึ่งศูนย์ห้าสามหนึ่งห้า
เราก็ผัดกันคนละทีสองทีพี่เดี๋ยวเขา
ออกมารับได้เลย นะครับ ครับผม
จากกองทัพไทยนะคะ
ครับสู้ๆนะเชียงรายเขาหนักกว่าเราเยอะ
ลูกบ๊ายบาย
วันทีมทัพไทย